ครั้งนี้มาดูเทคนิคการทำงานของทีมช่างนะครับ ช่างต้องการทำกัดนะครับ กัดเพลากลมนะครับ เป็นเพลากลมตัวเล็กๆเนี่ยครับ กัดและกัดที่ปลายของมันนะครับ ให้เป็นรูปรูปโปรไฟล์ครับ มีโค้งมีเหลี่ยม อาจจะมองไม่ชัดนะครับหน่อยนะครับ อันนี้เราต้องตั้งระยะนะครับ ให้ความสูงของ ตัวนี้นะครับ สูงเท่าๆกันทุกครั้งที่เราที่เราจะกัดนะครับ ทีมช่างเขาก็เลยใช้เทคนิคการ ทำตัว stopper นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้กัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกัดตัวถัดไปเราจะใช้ตัว stopper นะครับก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ให้มันจมต่ำๆไว้ก่อนนะครับ ก็จะเรียก stopper ตัวหนึ่งครับ stopper เราก็จะเป็น tool กลมๆอย่างนี้ tool ปลายตัดนะครับ เรียกมา นะครับ มันก็จะลงมาที่ตำแหน่งที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ดึงชิ้นงานขึ้นไปนะครับไปชน นะครับ ซึ่งตัว stopper นี้ เราก็เป็นแท่งเหล็กธรรมดาเนี่ยแหละครับ เอาแท่งกลมๆมาดันชน เพราะนั้นตอนนี้ชิ้นงานก็จะสูงเท่ากันทุกครั้งที่เราจะกัด แล้วเราก็เรียก tool end mill มากัดงานครับ